วงสวิงเล็ก
วงสวิงเล็กมันไม่ต้องถ่ายน้ำหนัก
ครับ
แล้วก็ การถ่ายน้ำหนักนั้นทำให้ความแม่นยำมันหายไป
เพราะ backswing
ถ่ายน้ำหนักเนี่ย มัน sway มัน
ความแม่นหายไปเลยบางทีหน้าเหล็กไม่ประทานลูกเต็มเต็มด้วย
เวียง หายไป ถ้ายืนให้น้ำหนักอยู่บนเท้าซ้ายข้างเดียว
ครับ
backswing ก็ยังอยู่ที่เดิม downswing ก็ที่เดิมความแม่นยำมันแน่นอนกว่าเยอะ
อืม ครับ
อ่ะนะฮะมาโหดบ้างฮาบ้างคุณผู้ชม ชื่อเรื่องว่าไปเที่ยวทั้งทีต้องเจ็บตัวสักหน่อยไปดูครับ
โหดบ้างฮาบ้าง
ดูครับหนุ่มคนนี้ครับลงอูฐฮะโอ้โห
โอ้โห นี่ลงไม่เป็นนะฮะ
อูฐเขาแค่ชันเข่าอย่างนี้แสดงว่าให้ลงฮะแต่นักท่องเที่ยวนี่ทิ้งน้ำหนักมาข้างหน้าฮะแล้วหัวงี้ปักเลย
เกือบทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
พี่น้องมีประสบการณ์
ขึ้น ขึ้นเหมือนกัน
บางทีไม่รู้ถูกไหมจังหวะ
ตอนเขาหมอบให้เราขึ้นเนี่ยเวลาเขาจะขึ้นเนี่ยจะ
เขาจะยก
ยกตัวขึ้นเนี่ยเขาจะยกขาหลังขึ้น เราจะทิ่มลงไปเลย
เขาคุกเข่าหน้ามัน
เราทิ่มไปต้องดันดีๆอ่ะมาดูกันต่อฮะดูครับตาคนนี้ฮะจะเปิดฮะเปิดฝาเปิดพุฮะ
อุ้ยผิดด้านผิดด้าน
จะเปิดฉลองฮะแต่มันผิดด้านแล้วดูฮะบิดฮะแล้วมันไปเข้าโอ้โหอะไรของเขาเนี่ย
อืม
เพื่อนงี้ฮาเลยข้างหลังโอ้โห ดีนะไม่เจ็บมากดูครับ
ล้มไหมเนี่ยล้มไหมเนี่ย
ชักเขยอร์ฮะ
อืม
ชักเขยอร์ประเทศเขาฮะใกล้เชือกขาดฮะ
ล้ม
ที่สองอย่างล้ม
ไปหมดเลยฮะ โอ้โหคิดได้ยังไงครับเนี่ย ดูฮะ อันนี้ครับโอ้โหดูฮะ เป็นแบบอยู่ในแม่น้ำฮะโอ้โหกระโดดเลยฮะกระเด้งฮะดูฮะข้างหน้ามันถลำลงไปครับข้างหลังนี่เสยออกมาลงน้ำไปเลยฮะ
งู ความแรงใช่ไหม
มีหินมีหินหรือเปล่าข้างล่าง
ดีนะใส่ชูชีพ
อืม
น่าจะน้ำลึกอยู่ฮะ อันนี้ครับสเก็ตบอร์ดฮะ ดูครับเท่ๆโอ้โห กำลังจะเอากาแฟไปเสิร์ฟเพื่อนแบบมีแบบ
โอ้โหสะดุดนะใช่ไหม
ตบมือกันนิดหน่อยฮะสะดุดล่วงเลยฮะแหมอุตส่าห์ซื้อมากาแฟ
อืม
ไปหมดเลยครับโอ้โหขนาดเซียนยังล้มได้ฮะ
โอ้โห
อันนี้ฮะโอ้โหเซกเวฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แหมมันเป็น gyro ฮะพอพลาดทีนึงคราวนี้ดีนะฮะข้างหลังยังมีอะไรบังนิดนึงฮะไม่งั้นอันตรายมาก อันนี้ฮะมาแล้วฮะโอ้โหกะจะขึ้นเนินนะแต่มันมีช่วง
รอยต่ออืม
รอยต่อของแพ ฮะ
อืม
สะดุดไปลงช่องฮะลงร่องฮะ
อืม
โอ้เรียกว่าสวยจริงๆฮะ ได้คลิปเลย springboard ครับดูครับ ชื่อมาคัสฮะมาคัสครับโอ้โหดูท่าครับเจ็บไม่กลัวครับข้างหลังหญิงเพียบเลย
อื ม
<laughs> อย่างอายครับแม่ อันนี้ฮะดูครับมาตามรางมาตามลู่เลยฮะแต่เขามีเบรกไว้แล้วครับโอ้โห
โอ้โห
แกไม่สนใจทิ้งโค้งมาด้วยความรวดเร็วครับแล้วตรงนี้ฮะต้องเบรกจริงๆต้องหยุดอย่างธรรมดาต้องสวยงามแต่ว่าตัวปลิวล่วงไปเลยฮะ
โอ้
โหดฮะ เจ็บกันเลยทีเดียว
อืม
อ่ะแจกเสื้อลีดิ้ง2ตัวเช่นเคยคุณผู้ชมฮะเข้าไปตอบคำถามในแฟนเพจ Sport Tip แชร์คลิปโปรโมทใน Facebook ของคุณนะครับแล้วก็รอลุ้นนะฮะพี่ๆเชื่อเรื่องนี้ไหมการหยั่งรู้อนาคต ถามตรงๆเลยพี่เชื่อไหมว่ามีคนหยั่งรู้อนาคต ถามพี่เลยเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อพี่ก็ เพื่อนผมเขาไปเจอมาคนที่หยั่งรู้อนาคตได้คืออยู่ๆเพื่อนกำลังอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะแล้วก็มีโทรศัพท์มาบอกว่า เฮ้ย พ่อมึงตอนนี้ป่วยหนักมากรีบมาโรงพยาบาลหน่อย
อืม
คือแม่โทรมา เพื่อนผมก็รีบคว้ามอไซค์เพื่อจะรีบขับไปโรงพยาบาลไปหาพ่อนะเพราะพ่อป่วยหนักเนอะก็บิดมอไซค์เป็นมอไซค์แต่งพี่บิดแบบแล้วท่อมันดังอ่ะ
โรงพยาบาล อืม อืม
ผ่านร้านขายของประจำหมู่บ้าน
อืม
แล้วมีป้าคนหนึ่งเจ้าของอ่ะ
โมโหสิ
ตะโกนขึ้นมา
อืม
จะรีบไปหา เขารู้ได้ยังไงพี่ว่าไปหาพ่อเขาอ่ะ
โอ้โห
อันนี้อยากรู้อนาคตนะป้าคนเนี้ยจริงๆเกเนี่ยของจริงเลยเพื่อนผมขนลุกซู่เลยตอนป้าแกตะโกนมาเฮ้ย
นะ แล้วไม่ตอบซะหน่อย
รู้ได้ยังไงว่าจะไปหาพ่อไม่ได้บอกใครนะรู้แค่ในครอบครัว
แล้วไม่หันไปตอบจะไปเลยต้องรีบไปต้องรีบไปอ๋อ
ไปต้องรีบไปไงแต่ขนลุกแล้ว
อืม
ได้นะ
ได้บอก
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าฮะสวัสดีฮะ
อ่า